ทำอะไรไม่ได้นอกจาก
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะ มาดูพื้นที่นะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ฝนตก เยอะนะครับ ที่กอกนะครับ ฝนตกนะครับ
เดี๋ยวแดดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ทา
บังเชิดเป็นสาย
เนี่ยกำลังออกเลย
นี่นะครับก็ จุดบริเวณนี้นะครับ ก็มีใบไม้ร่วงลงมานะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ เก็บกวาดก่อนทุกคน นะครับ เก็บกวาดก่อน พี่มะลิกับน้องมานีก็ มารอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าครูวันชัยเขาไม่ค่อยว่างนะครับครูวันชัยก็มีงานอยู่นะ
อืม ออกรถมา อืม เอาไปเจิมกับหลวงปู่ที่วัด โอ้โห โอ้พรุ่งนี้หวยออกยังไม่ลงไปดูหวยให้ FC เลยนี่ <laughs> ลงไปดูหวยที่ปู่ให้ FC เลยดิ
ไปหา
อืม
หัวข้าง
อืม
ไม่ก็ตรงกำแพง แม่รู้ไหม ตอนหนูอ่ะยกพี่มานะขึ้น
อะไร
ยืนยกพี่มานะยืนตรง
อ๋ออ่ะ
แล้วรู้สึกว่ายางข้างหน้ามันแบน
ไม่ได้เบนครับมันตกหลุมอาถรรพ์มันทิ้งทำไม
ไม่หนูเอาไปทำ
อืม
บอลเล่เล่น
เอานี้เซาะก่อนก็ได้ ผ้าเช็ดเหรอ
ผ้าเช็ดอยู่นู่น
ไม่เอาตัวนี้เช็ดเหรอ นี่ผ้าเช็ดโต๊ะนี่เอาผ้าตัวนี้เช็ด
พ่นสีใจร้อนไม่ได้ เป็นคนจะรู้ ผมพ่นสีหรือทาอะไรสีใจร้อนไม่ได้ เกี่ยวกับความชื้นด้วย
ใช่อันนี้มันอบอ้าวอยู่ตลอด
ไม่ได้ครับไม่ได้อากาศมัน ชื้นอยู่
มันหล่นแล้ว หมดละ หมดละอันนี้นะ มันไม่มีถ้วยอยู่ละเดี๋ยวเลี้ยงลูก
ต้นลำไยมันเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มันเป็นพี่เลี้ยงครับอย่าฟันออกนะ คือมันเป็นต้นพี่เลี้ยงครับ
อืม
เดี๋ยวผมค่อยไปจัดการกับไอ้ กาฝากอีกทีนึงเพราะว่ามันต้องรักษามะม่วง
จะรักษาแล้วต้นมันแก่แล้วนะ
ไม่ใช่มันแก่นะครับจริงๆมันก็ออกแล้วหรอก เพียงแต่ว่ากาฝากมันอยู่มันจะตาย ครับ FC ครับผมก็จะเก็บกวาดทีละจุดนะครับ พี่มะลิก็ ไปเลาะใบกล้วยเนาะนะครับเมื่อวานผมก็ทำไว้จุดหนึ่ง คือจุดตรงโน้นนะครับเดี๋ยววันนี้ค่อยๆทำไปนะครับ เนื่องจากฝนตกลงมานะครับถ้าเกิดว่าในระหว่างที่ช่วงฝนตกลงมาเนี่ย มันทำความสะอาดยากนะครับเพราะว่ามันแฉะแต่ตอนนี้คือ ดินมันหมาดๆครับหมาดๆมันเริ่มหมาดๆนะ FC เนี่ย เดี๋ยวผม เก็บกวาดบริเวณก่อน อันนี้ฝนตกลงมานะครับมันก็มีข้อดีนะครับทำให้ดินแน่นครับดินแน่น
มดอะไร มดขึ้นต้นกล้วย จะฝนก็เยอะ
รถไถมันมีเจ้าเดียวเหรอครับ รถไถมีเจ้าเดียวหรือ
ก็หลายเจ้านะแต่ก็
คือวันเนี้ยเราต้องคุยกับเขาว่าให้มันแน่นอนเลยว่าวันไหนครับเพราะว่า มันยิ่งแบบว่ารอก็ยิ่งผัดวันไปเรื่อยๆอ่ะ
เป็น
ไอเราก็อยากจะ
เดี๋ยวถาม
ให้มันเร็วๆ <laughs> ผัดไปเรื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวถามไอ้นมมันดู
ๆครับ
จะไปถามไอ้ร้านไอ้เมซอม
ใครที่พอว่างอยู่เราก็เอาคนนั้นแหละเนาะ
เจ้าของ อ่า ร้านค้าหน้าปากซอย
ครับ
ก็มันครบหมด
อ๋อ
รถที่จะจอดของร้านค้าก็มีตรงนู้นมีรถบัสรถอะไรเต็มหมดเลย
ใช่แล้ว
ไปจอดตามร้านค้า
จะได้แบบ
แต่เขาจะมีคน แต่เขาจะมีลูกน้องขับให้ไหมไม่รู้นะ
ครับ
แต่เขาก็ขับเองเป็น
อย่าตกนะฝนวันนี้ ดูจากทรงเหมือนจะตกครับ
เหมือนจะตกเออแต่เมื่อคืนเนี่ยดัง
มันครึ้มอยู่
เอาไปตรงนั้นก็ไป
อ่ะ FC ครับ อันนี้ผมก็ เก็บกวาดนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ เป็น ใบไม้นะครับใบไม้ ถ้าเราเก็บกวาดเนี่ย ตรงจุดตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่เดินบ่อยนะครับ อันนี้ก็เหลือตรงจุด มานั่งสีชมพูนะครับ ตรงนี้ผมทำเมื่อวาน ก็มันจะได้มีพื้นที่นะ FC นะครับ จะได้มีพื้นที่ เอาละครับผมก็ได้เก็บกวาดแล้วนะ FC นะครับ ก็นี่ครับ พอเก็บกวาดแล้วมันก็จะดูสวยงามนะ ก็คือฝั่งทางฝั่งด้านนี้ นะครับ ผมก็ได้ เก็บกวาดเมื่อวานนะเนี่ย นะครับได้หญ้าคาดหญ้าออก นะครับผม แล้วก็นี่ FC เห็นอะไรไหมครับ มันคือ ขวย จิ้งหรีดนะครับ FC มีขวยจิ้งหรีดขึ้นนะครับ หลายอันนะ เนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับขวยจิ้งหรีดนะครับผม อันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ซึ่งมะม่วงอ่ะมันมีกาฝากอยู่ FC นะครับ มันมีกาฝากอยู่นะ เดี๋ยวผมจะตัด กิ่งที่มันมีกาฝากออก เพราะว่า มันถ้ามันขึ้นเต็มต้นเนี่ยมะม่วงจะตายหมดนะครับ อันนี้เมื่อวานผมทำถึงนี่นะครับ ซึ่งกาฝากเยอะมากเลย FC เนี่ย นะครับ มันปกคลุม ทั้งต้นเลย นะครับ ปกคลุมทั้งต้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ต้องรีบตัดออกก่อนที่มะม่วงมันจะตายหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะค่อยๆถางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกคน วันนี้ยังดีหน่อยก็ฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำความสะอาดได้อยู่ พอทำความสะอาดได้อยู่ นะครับ ดินเนี่ยผมก็กวาดแล้วนะเห็นไหมเนียนแล้วนะครับฝนตกมา มันมีน้ำครับ น้ำตกลงมานะครับ ส่วนโต๊ะนะครับ เอ็มเดอร์เขาไปทำสีนะครับนู่น นะครับ ไปทำสี
แล้ว
นะ
ไหนครับ สรุปพ่นกันหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้โหนั่งไปแล้วเปื้อนหรือเปล่า
ไม่
ไม่เปื้อน
นั่นไงกางเกงเป็นสีน้ำเงินเลยครับ
ใครบอก
กางเกงเป็นสีน้ำเงินครับใช่ไหมน้องมานีถูกไหม
เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว
มันเป็นกางเกงยีน
ก็สีน้ำเงิน
เป็น
สี
ไง
สีน้ำเงินอยู่แล้ว
กางเกงยีน
สีกางเกงยีน
มันไม่ได้เปื้อนอะไรซะหน่อย
นี่ไงเป็นไงบ้างนั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สบาย
มันต้องสงสัยผมต้องทำบล็อกนะให้มันสูงกว่านี้
เออผมน่ารัก
ก็สบายใช่ไหม
น้องเขาอยากพ่นนะมันออกมาแล้วเนี่ย
แดด
ใช่ครับต้องดูบรรยากาศนะ
บรรยากาศ
อันนี้ครับ
โอ้แค่นี้อากาศก็จะไหวแล้วนะ คนจะละลาย
มันต้องแห้งมันต้องแห้ง
โอ้โหมันไม่
ถ้าไม่แห้งมันก็จะ สีไม่ค่อยติด
จะไลฟ์สดเอง
โอเคครับ FC นะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ